เปิดโปรลับรถมิตซูป้ายแดงอยากได้ราคาดีส่วนลดเยอะๆต้องนี่เลยค่ะกับตัวนี้นะคะจะเป็น Xpander Cross ของเราคันนี้เป็นรถทดลองขับแต่ว่าสภาพกริบมากสภาพนางฟ้าเลยราคาจริงสีขาวแบบนี้ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเราไม่ขายเราขายเพียง แปดแสนสี่หมื่น เท่านั้นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีด้วยนะคะ ตัวของตกแต่งนะก็จะมีให้แบบนี้เลยทั้งตัวโลโก้นะคะกระจังด้านหน้าแบบนี้สวยๆชุดแต่งวิกเตอร์นะคะสวยๆแบบนี้มี daylight พร้อมนะคะเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนี่ ตัว Cross เนี่ยเขาก็จะมีตัวซุ้มล้อมาให้อยู่แล้วนะคะกับล้อสิบเจ็ดนิ้วแบบนี้นะคะราวหลังคาสวยงามเป็นสีดำ glossy แบบนี้นะคะกันลายมือเปิดของแท้แถมให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวดูด้านในนะสภาพโหกิ๊บๆเลย กับเลขไมล์คันนี้นะคะก็อยู่ที่ห้าร้อยสิบสองเท่านั้นก็จะวิ่งในโชว์รูมเป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ไปไหนเลยภายในนี่กริบมากสภาพเบาะหนังโอ้ยังดีทุกตำแหน่งสวยงาม แทบจะเป็นมือหนึ่งป้ายแดงกันเลยนะคะแล้วก็เราอย่างที่บอกเราฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนี่สวยกิฟสภาพนางฟ้าเก้าเก้าเลยแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปกันค่ะคันที่สองเป็นรถทดลองขับเช่นกันนะสำหรับสายกระบะสี่ประตูแบบนี้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เปิดใหม่ล่าสุดเลย New All New Triton นะคะราคารุ่น Ultra เกียร์ออโต้ตัวสีเทาแบบนี้ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเราไม่ขายเราขายแค่เพียง เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นพร้อมประกันชั้นหนึ่งฟรีให้หนึ่งปีแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งของแท้ที่ติดมากับรถทั้งคันยกให้เลย มาดูกันนะก็จะมีตั้งแต่ตัวโลโก้นี่ตกแต่งฝากระโปรงหน้าแบบนี้สวยงามรุ่นนี้จะมีทั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันด้วยโอเก๋มากๆนี่มาพร้อมกับพวกชุดซุ้มล้อนะคะแบบนี้ก็เป็นของแท้นะคะมิตซูมอเตอร์เลยพร้อมฝังหมุดแบบนี้เลยสวยงามล้อสิบแปดนะ มีกันสาดข้างของแท้นี่มีกันลายมือแท้รวมถึงนี่เลยค่ะครอบฝาถังน้ำมันก็เป็นของแท้ แล้วก็นี่เลยค่ะกับ roll bar เหล็กนะแข็งแรงเป็นของมิตซูมาจากโรงงานกระบะ liner ของแท้ทั้งหมดเนี่ยตัวรถมีสปอยเลอร์ด้วยเดี๋ยวพามาชมภายในรถคันนี้โหสวยกริบมากๆนะคะสภาพแทบจะร้อยเลยนะ นี่ ด้วยเลขไมล์เพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเท่านั้นไม่ได้วิ่งไปไหนไกลเลยนะคะอยู่แต่ในโชว์รูมอย่างเดียวนะคะ สภาพเบาะภายในเบาะหนังทั้งคันไปปรับไฟฟ้าคนขับด้วย โอ้สวยงามทุกที่นั่งนะคะใหม่กริบแน่นอนอยากได้รถไปใช้ในกิจการนะคะเป็นตอนเดียวนะคะ
หรืออยากนะคะ
โฟร์ wheel drive เกียร์ manual นะคะตัวนี้สีเทาแบบนี้ราคาเต็ม เจ็ดแสนกับ หกพัน บาทก็ไม่ขายนะคะเราขายเพียง หกแสนสี่หมื่น เท่านั้นโหราคาดีมากๆเลยนะแล้วก็พร้อมกับชุดแต่งที่มากับตัวรถเช่นกันนะคะก็จะมีตั้งแต่ตัวโลโก้หน้านะคะมีครอบฝาถังน้ำมันเช่นกันนะแล้วก็จะมีนี่กันลายมือกันสาดข้างนะคะแล้วก็มีกระบะ liner ของแท้แบบนี้ หุยรถคันนี้กริบมาก อันนี้ไม่ได้วิ่งเลยจริงๆ เพียงเลขไมล์นะคะ สี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้น โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ถ้าใครอยากได้ไปใช้งานนะคะ สามารถวิ่งทำเงินได้เลย หกแสนสี่หมื่น เนี่ยถูกมากแล้วนะคะ ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วย ตัวค่ะพื้นที่ข้างในเนาะเป็นเบาะหนังไวนิลนะ ยังสวยงามทุกตำแหน่ง เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ธรรมดาเนาะ มี Easy Select four Wheel นะ แล้วก็มี Diff Lock เฟืองท้ายด้วย มีหน้าจอด้วยนะ สิบ นิ้ว โอ้โห สวยงามไฮโซครบคัน อันนี้สภาพแบบสภาพนางฟ้าสภาพร้อยเลย แล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ และสำหรับคันสุดท้ายนะคะ จะเป็นรถกิจกรรม อันนี้ไม่เคยวิ่งเลยนะคะ อยู่บนโชว์รูมตลอด เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะ สวยกิฟนะ สภาพนางฟ้าเลยเป็นรถกิจกรรมก็คือจะอยู่โชว์บนโชว์รูมอย่างนี้เท่านั้น ราคาเต็มตัวนี้จริงๆนะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านกับสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ โอ้เราไม่ขายเราขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้หนึ่งปีเต็มเลย อ่าเดี๋ยวพามาดูนะคะ สภาพด้านใน โอ้คันนี้สภาพนางฟ้ามากๆนะคะ ตัวพลาสติกหุ้มเบาะก็ยังไม่ได้แกะเลย ก็คือรถป้ายแดงดีๆที่จอดโชว์บนโชว์รูมนั่นเองนะคะ กับเลขไมล์ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ไม่เคยได้วิ่งเลยนะ โอ้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Ultra นะคะ เป็นเกียร์ออโต้อ่า ออโต้ speed เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น Hyper Power นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นไง หุ้มเบาะยังแบบดีทุกอย่าง ถ้าใครสนใจโปรลับแบบนี้ราคาพิเศษแบบนี้ ตอนนี้มีแค่ สี่ คันนี้เท่านั้น รีบเลย ติดต่อได้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ